สวัสดีครับทุกคนมาแล้วนะน้องลงมาแล้วนู่น ไปคุยกับทีมงานก่อนแต่ว่าเมื่อกี้มาทักคุยกันอยู่แป๊บนึงพระเอกปวดฟัน <laughs> กินยาที่พี่โยให้ไปแล้วปวดฟันยังไม่หาย หายไปแล้วสิแต่ว่าเขามากินปลาหมึกช่วงนี้ใครเอา เขาเรียกอะไรนะเอาของมาให้พระเอกก็ของนิ่มๆก่อนนะพระเอกฟันไม่ <laughs> ปวดฟัน ฟันช้ำอยู่ฟันเหงือกช้ำอยู่ตอนนี้ เอาน้องลงมาแล้ว เดี๋ยวรอเขาลอยกระทงก่อน
เพราะว่ามันไหล มันติด
น่ารักมาก เสื้อน่ารักอ่ะ
ใช่เสาร์ที่จะคนเยอะ
FC มาขอถ่ายรูป
เดียวก็ ลุมกัน เสาร์อาทิตย์คนเยอะเราขายแบบเหมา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 
ฮะอ๋อไม่ใช่จบแล้ว <laughs> แม่ยังขำอยู่ยังฮะยังขำอยู่นี่
เดี๋ยวน้ำลง
พี่ขอลงยัง
ไปลอยไปลอยค่ะ
จะไปลอยพร้อมกัน เดี๋ยวรอเขาก่อนเนี่ย มีรอพวกแนทพวก
โอเคได้น้องพลอย ไม่หลับไม่ตื่นนะ วันนี้มีแต่คนได้ไปลอยกระทงกับ
พี่โอ
จ้า
นี่ยัง
ฮะ
ลอยกระทงยัง
ยังเลย นี่รอทางนู้น
ไปเก็บภาพใช่ไหม
ไปเก็บภาพ ฮะ
หน้าไม่ได้ลอย
ฮะ โอ้นี้วันนี้ตะกแตนฮะมันมาก ฮะ โอ้ยวิธีขำเหนื่อยอ่ะวันนี้ขำเหนื่อยเลย มาแล้วเขาไปลอยกระทงกัน เนี่ย พ่อเราลอยกระทงกัน
สุขสันต์วันลอยกระทงทุกคนนะครั
พ่อนำลูกๆไปลอยกระทงครับ
เฮ้ย มาไงอ่ะ
ก็มากับพี่แอมไง ถ้าไม่มาแล้วพี่แอมจะมายังไงพี่เล็กไม่ขับรถน่ะ
ขับรถดูที่โคนด้วย
ใช่พ่อยัง
อ๋อ
อันนี้มันเป็นแบบยาวใช่ไหมแต่ว่า
ขึ้นไป
เร็ว
ถ้าอย่างนั้นหนูก็ลอยเลยไหม เอาไหม
เขาไม่มีคนขับรถมีคนรถ
ค่ะ
โอ้มันมีท่าน้ำนี่ตรงนี้ไง อ๋อไม่ทันลอยกระทงหรอไม่ทันซื้อกระทงเลย กระทงหมด
นี่ไงแสง นี่ไง
เขาซื้อมาให้แล้วพี่หมวยซื้อมาให้แล้ว
มาเผื่อ พี่หมวยเจ๊นะ
รองเท้าดูรองเท้าซะก่อน <laughs> หูตักหูตักกาแตน
ครับได้ค่ะ
ใครอ่ะอ๋อ
เอาพี่ถ่ายเลยถ่ายเลยผม โอเค
นู่น
นี่นี่
ตีพี่
มีรอยกับพี่หมวย
โอ้โหเข้าใจเลือกด้วย
แม่อ่ะแม่อธิษฐานหน่อยสิ อธิษฐานไปพ่อสิ เกิดชาติหน้าสันใดอ่ะ
แม่ไม่อธิษฐาน
โยมาแล้วเนี่ย อ่ะดูให้พ่อนี่แม่อธิษฐานดิ
เฮ้ย
ขอย่อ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 
จอกแรง
เอาลอตเตอรี่ออกก่อนนะ ไม่ลอตเตอรี่ เอานี่ไงใครมีกระทงเยอะแยะเลยโหย
บนนะ
เอากล้องผมถ่ายมา
เอาเหลี่ยมไหนเอาเหลี่ยมนู้นเหรอ นู่นเขามีตากล้องส่วนตัว มีตากล้องส่วนตัว
ลงก่อนนะ
ไม่ลงก่อนให้ลงก่อนเลย
เมื่อกี้ดูไล่อยู่ไม่ไหลครับแบบเนี้ย
ไม่เอาแม่ใช่ครับ
พี่ไม่ลงหรอก
ให้ลงก่อน
โอ้เดี๋ยวก็ไปลงน้องแล้วก็ ลูกมันก็ตื้อหมดแล้ว
โอ้
แม่บอกแล้ว
ผมพี่เดี๋ยวพี่ลง9 โมงเช้าเลยเอา9 โมงเช้าเลย ชัวร์ นี่ถ่ายวิดีโอนะไม่ถ่ายรูปปะเนี่ย
ถ้าใครลงนะบล็อกเลยอ่ะ
ลง9 โมงเช้าเลยเดี๋ยวพี่ลง9 โมงเช้าเลย
บล็อกเลยอ่ะ
นี่ครับ <laughs> กลัวคอนเทนต์หลุดจริง เดี๋ยวจะลงเช้าเลยทุกคนเดี๋ยวลงรูปให้ดูตอนเช้านะครับ ให้น้องลงไปก่อน
อยู่ที่พึ่ง
ไป
ไอ้พึ่งให้ใครไปแล้ว
พี่หมวยลอยยัง พี่หมวยลอยยัง
ตามติดวงดัง
ลงกี่โมง
เราไปถ่ายตอนเขาลอยนู่น
ก็ ตามติดก็ไม่มี
ไม่มี
ลอย
<laughs> ลงกี่โมงเดี๋ยวให้ลงก่อนเลย <laughs> คิดดูต้องเอาแล้วพี่นัท เอ้า ไม่ใช่ <laughs> พี่นัท มาแล้วเขาไปลอยกระทงกันแล้ว
ลอยยัง
คนไม่มีคู่จะอยู่ยังไงทุกคน อันนี้ ไม่ใหม่ลอยแล้ว
ตีลอยยัง
มีเทียนมีเทียน อ้าว จุ๊บ เอา โอ้สวยงาม เนี่ย เรียบร้อยครับผมเอาพี่แนทลอยมั่ง เราวงไปหน้าวัดนะครับเราวงไปหน้าวัด <laughs> ไม่ใช่ นี่พี่แนท
นี่เดี๋ยวเราใส่ตังค์ด้วย น้ำเดี๋ยวดูของหนูว่ามันจะเอียงหรือเปล่า ดีอยู่นะดีอ้ยู่ได้ไหมได้อยู่
แล ว
อันนี้ฮาป่ะ อันนี้ฮาป่ะ จุดเทียนเวียนวน เทียนเวียนวน
แม่ไม่เอาสิอย่าดื้อกันสิไม่เอาอย่าดื้อกัน <laughs> ดื้อ โอ้โห นี่ ใครขึ้นรอบที่3แล้วเนี่ยไม่ไหวแล้ว ทุกคน นี่
วันนี้วันลอยกระทงครับของบ้านบารมีครับผม
ครับผม
วันนี้วันลอยกระทงถือว่าเป็นปี แรกไหมอะที่พวกเราได้มาลอยกระทงด้วยกัน
ใช่เนาะตั้งปีแรกที่เราได้ร้อย
เพราะว่าปีที่แล้วเราก็ไม่ได้ลอยด้วยกันเนาะพวกเรา FC ปีนี้ปีแรกที่บ้านบารมีได้ลอยกระทงกับ
ครับผม
FC ทุกคนนะครับผมก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
เทศกาลต่อไปก็ต้องรอคริสต์มาส
ใช่
ใช่นะ
ปีนี้ไม่รู้ตรงป่ะ
ปีนี้น่าจะมีวันอยู่นะน่าจะเจอกันอยู่คริสต์มาสเนาะ
ครับ
ใช่ใช่ใช่ปีนี้ถือว่า happy อยู่
โหนี่คนรอดูคลิปมากวันนี้ลิเกสนุกมากอะวันเนี้ย
วันนี้สนุกวันนี้สนุก
วันนี้แม่ไหมกับพี่นายเขาชงเพลงตั๊กแตนให้พี่นุ่น <laughs> เกือบ10 เพลง
โหตั๊กแตนนี่คือของจริงเลยตั๊กแตนนี่คือเฟี้ยวมากตั๊กแตนนี่คือเฟี้ยวฟ้าวมาก
โอ้ก่อน เสียดายไม่ได้ลงคลิปไปดูแต่ลงคลิปไปดูมันมากเลย
ใช่
วันนี้
แต่ใกล้ละใกล้ละ ใกล้ใกล้ใกล้ได้ละใกล้ได้ถึงเวลาละใกล้ละใกล้ละ
แต่ไลฟ์สดก็รอไปก่อนนะแต่ว่าคลิปก็อีกแป๊บหนึ่ง
ได้ครับผม แต่ใกล้ได้แล้วครับผม
ครับ
ขออโหสิกรรมอยู่
เติ้ลเขาก็อธิษฐานมาชั่วโมงครึ่งกันทุกคนยังไม่ลอยเลย
อีกรูปหนึ่งนะคะหนึ่งสอง แป๊บนึงนะ
<laughs> โดนแซวแล้วหนึ่ง เอาทุกคนกลับเถอะเติ้ล อีก2 ชั่วโมงอ่ะ
โอ้ยขอขนาดนั้นอันนี้ละมั้ง แม่คงคาให้ไม่ไหวแล้วแหละ
หมดแล้วเติ้ล
ทำบาปกับพระแม่คงคาไปเยอะแล้ว
ขอขนาดนี้พระแม่คงคาบอกว่าให้ไม่ไหวแล้ว
ทำบาปไปเยอะ
ขายที่มา10 ไร่ก็ไม่พออ่ะ <laughs> ก็ว่าให้ไม่ไหว
เฮ้ยแม่เขาลืมเว้ย
เราไปกระทงเวียนไปหยิบกระทงเข้ามา
เดี๋ยวตกเอว
กระทงไม่มีขายไง อยู่มาถ่ายรูปก่อน
พรุ่งนี้มันบวชแล้วเหรอ
ลอยไปกับกระทงเลยสมังอ่ะ
แม่คงคาบอกว่าลืมมาเอาไหม
ไปไหนมาฟังมาดิ ไปไหนเราไปมึงดิ
<laughs> โอ้โห มันจะเอาตุ้งมู7-8 แสน โอ้โห
กินติมเปล่า
ถ้าได้ตุ้งมูละ7-8 แสนเรียกว่าไฮโซเติ้ลนะ
ไปเร็วแม่มาไปนะ
ไปเร็วยืมกินติมกันเร็วระวังลื่นนะลูก หนุ่มสาวๆไปทางตรงนู้น
นี่ใครถ่ายเนี่ย
ถ่ายสดถ่ายสดเนี่ย
ชมพู่มานี่เลยไม่ต้องเดินหนี
ครับ
จอดหน้าบ้าน
ครับน้องกลับแล้ว
อะไรรู้ไหมเขาส่งน้ำพริกมาแล้วน้ำไปเก็บกระถิ่น
จ้าลูก
เขา วันนี้แล้วเขาก็โทร บอกว่าพี่อยู่กับพี่หมวยพี่ก็เลยบอก
ไป ลองรถนะครับลองรถนะจ๊ะไปเลยครับ รถอยู่นี่จ้า ว่าแล้วทำไมมาลุมกันนี่เอง
แนะนำน้ำอะไรไหม ไป
ขายมือขายมือไปเลยทุกคนตาย
โอ้ยน้องแจกติมเหรอครับเนี่ย
ทำไมเขาใส่อย่างนี้อ่ะ
จ้าน้องไปแล้ว
น้ำศิลปินก็หมดแล้วมั้งไม่ใช่ซื้อให้น้องซื้อให้นะ
วันสนุก
สนุก
ลอยกระทงอุดหนุนน้อง
น้องๆเหมาโดนเหมาร้านแล้ว
เหมาร้านเลยเหมาร้านเลยจ่ายตังค์กันด้วยนะ
และไอติมเท่าไหร่
ไอติมเท่าไหร่นะ
บ้านนะครับก็มาเหมาร้านน้อง ก็เล็กสองคนคิดตังค์ไม่ทันแล้วเนี่ย
นี่ไงเนี่ย โน้โน้ เพื่อนเขาชอบนุ่มมากเลยเขาบอก
แต่พี่ชอบเพื่อนหนู
เฮ้ยเฮ้ยน้องไง
แก้วอันนี้ได้นะ คนจักบาท
เย้
เดี๋ยวไปนั่งกินนี่เร็ว
ไปครับกลับแล้วขึ้นรถกลับ
เฮ้ยมันมีเท่ากันเนี่ยมันมีพอดีของเรา15 บาท
อันนี้ของพี่เองพี่เอาไปเลย
แย่แล้วแย่แล้ว
เกินแย่แล้ว
นี่30นี่ใส่5 บาทไปได้เลย เท่าไหร่ เนี่ยใส่ไป5 บาทเฮ้ยใส่ไปถูกแล้ว
กูนี่กี่แดนปะ
3 อันนะ โคน3 อัน4 5
พี่
ช็อกโกแลตอย่างเดียวเหรอคะ
เกิน
อันนี้ทิ้งไปก่อนอันนี้ทิ้งไปก่อน
<laughs>
อ่ะพี่เอามะนาวสตรอเบอรี่
ไม่ได้ไปขยับ ก็ไม่ได้ทำเมื่อกี้มัน
อ่ะพี่เอามะนาวสตรอเบอรี่ เอาติมก่อนพี่ใส่นะใส่ กล้วย ไม้เปล่า อะไรเท่าไหร่หนู เฮ้ยหนูแพงเกินไปเปล่า
อร่อย
ไปละ
ที่อื่นขายที่บ้าน
เอ้ยมันดึกแล้ว
ให้น้องเลย20
เราต้องเปิดเลยลูก
อ่ะพี่ให้เลย20เอามา5 บาทเลยพอ5 บาท
อ้าวอ้าวอ้าว
โอ้200
บ้านไหนอะของเรา
ทางนี้
เอาเน่าก่อนไม่ได้มาแล้วนะ
เอาเดินออกมาข้างหน้าเลยเดินออกมาเลย
ขายได้พี่ขายได้
เดินออกมาเร็วๆเดินออกมาเร็วๆเดินออกมาเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็ว นี่ครับ เมื่อไอดอลของคุณมาซื้อน้ำที่ร้าน นู่นๆออกมาแล้วออกมาแล้ว เร็วๆเร็วๆเร็วๆนี่ฝั่งนี้หนู เขินเขิน เปิด
ก็ไปนอนเนี่ยไปนอนบ้านแม่พี่สบาย
หนูเปิดกล้องให้พี่นุ่นเซลฟี่ก็ได้ลูกเปิดกล้องเซลฟี่ก็ได้ กล้องหลังให้น้องถ่ายครับ
ลองนอก
นี่ครับก็คือ ชอบพี่นุ่นมากอยู่พี่นุ่นก็มาซื้อน้ำซื้อไอติมกินที่ร้านเฉยเลย
ลองนอกก็ได้
อาจ้ะ
ตรงโซฟาก็นอนได้
โอเคลูกเอากดยัง โอเค นี่น่ารักมาก
หนูลองนอกตรงโซฟาก็ได้
พี่เติ้ลหมดตู้แล้ว
ไปทุกคนเจอกันครับเอ้า โอ้โหเจอกันครับ ไม่เจอกันนาน
ตัวเล็กเป็นไงบ้างเนี่ยชอบพี่นุ่นเหรอ
ชอบมากค่ะตั้งแต่คณะเก่าแล้ว
อ๋อเหรอ เอาแล้ววันนี้ได้ไปดูลิเกเขาป่ะ
ไปค่ะ
แวะไปดูมาแป๊บหนึ่งใช่ไหมดูจนจบไหมหรือว่าดูแป๊บเดียว
ดูจนจบ
โอ้ดูจนสุดท้ายหาไหมตะกแตนพี่นุ่นอ่ะ
หาค่ะตอนแรกหนูก็จะออกมาซื้อตั๊กแตนแล้วตูหาร้านไม่เจอ
อ๋อเหรอ แล้ววันนี้อยู่ๆพี่นุ่นเดินมาซื้อน้ำมาซื้อกระติมตกใจไหม
ตกใจมาก
ตกใจไม่ขาย
หนูไม่คิดว่าเขาจะมา
เมื่อกี้มันบอกหนูว่ามันจะไม่ขายมันเขิน
เขิน จะไม่ขายพี่นุ่นเขิน โอเค อยู่ได้เจอเฉยเลย ครับสวัสดีครับ
ไปเลยค่ะพี่โอ
สวัสดีครับ พรุ่งนี้ไม่ได้ไปนะครับวันนี้
ไม่ได้ไปหรอทำไมอ่ะ
ผมไกลที่ไม่ค่อยสบายพักวันหนึ่งจะไปงานพ่อ อ๋อจ้ะ
เจอกัน
ไปแล้วพระเอกครับผม
อร่อยด้วย เจอกันพ่อ
ครับ
อ้าว เอาพ่อไปกันไหนพ่อ
รอมิ้งรอมิ้งก่อน
ตอนนี้เนาะโอเคเรามี
รอมิ้ง
อ๋อต้องไปคณะไปด้วยกัน
ให้ไปนอนที่บ้านไงบ้านโป่งเขาจะเล่นลั่นลีไงพรุ่งนี้ไปไหม
อ๋อ ใช่พรุ่งนี้ผมหยุดวันหนึ่งพ่อ
ไปเลย
เลยไป ออกทางนู้นแหละตรงไปเลย ไปเลยครับไปเลย ค่อยๆไปเด้อ ขับรถดีๆเด้อ <laughs> ไอติมกินไม่เสร็จเลยล่ะ โอเคทุกคนส่งทุกคนแล้ว ของเรายังไม่ได้เอาขึ้นรถเลย
บ๊ายบายพี่โอ
โอ้โหของยังไม่ได้เอาขึ้นรถเลยเนี่ยของหายเปล่าไม่รู้ โอ้โหยังมีเพื่อนไปเราขับคนเดียวอะทุกคนดูดิ
โยกลับดีๆนะแล้วก็กินยานอนด้วยนะ
ยังนอนไม่ได้พี่ต้องถึงบ้านก่อน
พักผ่อนเยอะๆเสียงเปลี่ยนแล้ว
<laughs> โอเค ครับ
เจอกันอยุธยาใช่ไหม
วันที่ 7จ้ะเขาไปกันกี่โมงไม่รู้มาเจอพระเอกไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่อ่อยไปมุมมาเจอพระเอกพอดี
สวัสดีครับทุกคน
โอ้โหไม่ค่อยได้ทักทายน้องเกมเลยตอนนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างได้ข่าวที่บ้านมีงานอะไรยังไง
ใช่ครับ วันที่ 12 กับ 13 พฤศจิกายนนะครับ ฝากงานที่บ้านไปด้วยนะครับ
อ่า
วันที่ 12 เป็น ทีมงานรุ่งฟ้าบารมีนะครับ ไปทั้งทีมงานเลยนะครับ ส่วนวันที่
อ่า
13 เป็นทีมงานพลจอมพลนะงาน คณะของคุณพ่อนะครับ ก็ไปเป็นกำลังใจให้กันนะครับ
อ๋อ
ที่วัดเขาคันธมาศนะครับ ที่สัตหีบนะครับ
ในหีบชลบุรี
ไปนะครับ ไปร่วมบุญกันแล้วก็เก้าอี้นะครับ ขายเก้าอี้แต่ว่าวันที่ 12อะตัวละ150 บาทนะครับ
อ่า
รายได้ทั้งหมดให้วัดหมดเลย ส่วน
ครับผม
วันที่ 13 แล้วแต่ทำบุญนะครับผม
โอเค
<laughs> ฝากลิเกบ้านๆไว้สักคณะหนึ่งนะครับทุกคน
ครับไปดูคณะจอมพลพ่อแก่กันเนาะเขาชื่อคณะอะไรนะเนาะ
ครับ พลรัตน์ลูกพ่อแก่ครับของคุณพ่อผม
อ๋อผลลัพธ์พ่อแก่ของคุณพ่อนะ
ครับ
โอเคทุกคนเดี๋ยวไปเจอน้องเจมส์กันนะครับวันที่10
12 กับ 13 ครับ
12 13โอเคจ้ะจะเราไป 12ไปเจอกันนะครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีครับทุกคน ครับฝากด้วยครับ
โอเค